ไงล่ะ หลังจากที่มาที่ ชุงเชอเอ่อ Flower Market นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบาร์บีคิว คือบาร์บีคิวเนี่ยตอนนี้เอ่อมีราคาแบบเป็นเหมือนแบบบุฟเฟ่ต่อหัวเนาะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็น ที แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินบาร์บีคิวที่นี่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียค่าบัตรผ่านประตูนะคะ เพราะว่าเขาจะให้ผ่านเข้าไป ชมดอกไม้ด้านในฟรีเลย ก็เท่ากับว่า สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ลบค่าตั๋วที่เข้าข้างใน หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็น ที ไปก็ เหลือเท่ากับว่าเรากินบาร์บีคิวหัวละ สองร้อยอะค่ะ มันก็จะมีตัวเนี้ยปั๊มให้เดินเข้าข้างในได้ เขาก็จะตั้งเตาให้เราเนอะ อีกระทะเมื่อกี้ก็คือน้องกระทะนะมันเรียกอีไม่สุภาพ ก็ไว้สำหรับผัดผักได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีเตาปิ้งย่าง ผักก็ให้ตักกันเอง นี่ห่าวนี่ห่าว อันนี้น้ำจิ้มทำเอง แล้วก็ในตู้นี้ก็จะมีแบบ พวกเนื้อสัตว์อะค่ะ ไอ้แบบนี้คือ เหนียวโร่นะคะ เหนียวโร่ก็เนื้อวัว เป็นเหมือนเบคอน ด้านนี้เป็นเนื้อหมู แล้วก็เป็นไก่ มีคาราโอเกะด้วย